แม้ยิ่งอยู่ในโลกนานวันเท่าใด ยิ่งรู้สึกว่าโลกนี้อยู่ยากขึ้นทุกวัน ทุกภัยต่างๆ โรคภัยต่างๆ มีมากขึ้น มนุษย์ต้องเผชิญกับปัญหาชีวิตมากมาย การประพฤติปฏิบัติธรรม การน้อมนำพระธรรมที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ดีแล้ว มาประพฤติปฏิบัติ จึงเป็นแสงสว่างส่องทางชีวิตแก่ผู้ใฝ่ในธรรม โลกหมายถึง การหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามวันเวลา หากสามารถประพฤติปฏิบัติให้เกิดฐานแห่งบุญได้ ความเป็นไปแห่งชีวิตในโลก จะเป็นเหตุให้กุศลธรรมเจริญยิ่งขึ้น ได้พัฒนากาย จิต และปัญญา ไปสู่ความเจริญแห่งธรรมในที่สุด พระแม่เจ้าจามเทวี ทรงสละความสุขส่วนพระองค์ทางโลก มาแสวงหาความสุขทางธรรม และทรงพบความสุขนั้นสมใจหมาย ทั้งที่หากพิจารณาพระราชประวัติแล้ว ทรงเป็นถึงกษัตรี ทรงมีโอกาสเสวยสุขทางโลก แต่กลับสละ ละ วาง มีชีวิตอย่างเรียบง่าย ไม่วุ่นวายกังวล ทรงอยู่ภายใต้ร่มธรรม และทรงพบความสุขอันประณีต ชุ่มเย็นดวงจิต ปราศจากอกุศลทั้งปวง ด้วยทรงมีพระปณิธานอันแน่วแน่ ในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์และสรรพสัตว์ให้พ้นทุกข์ได้ กาลสมัยที่พระแม่เจ้าจามเทวี ทรงครองอาณาจักรหริภุญชัยนั้น ประวัติศาสตร์ได้จารึกถึงความเป็นผู้นำที่ทรงสร้างความรุ่งเรืองให้ปรากฏบนแผ่นดินล้านนา ทรงน้อมนำพระพุทธศาสนามาหยั่งรากยังแผ่นดินนี้ รวมถึงศิลปะวัฒนธรรม ดนตรี วรรณศิลป์ พุทธศิลป์ มาเผยแพร่ณแผ่นดินล้านนา รุ่งเรืองสืบมาจนถึงปัจจุบัน ลูกหลานแห่งพระแม่เจ้าจามเทวี ขอนอบน้อมบรรจงรจนา และสร้างสรรค์บทเพลงธรรม เพื่อการภาวนา พิจารณาพระธรรม แห่งพระบรมศาสดา ที่พระแม่เจ้าจามเทวีทรงประทานในกาลต่อมา เพื่อเป็นวรรณกรรม ดนตรีกรรม ที่ให้สาระธรรมอันมีคุณค่ายิ่ง ต่อผู้ใฝ่ในธรรม เพื่อการเจริญอันก่อเกิดบุญสืบไป